คนนี้ อีสานบ้านของเราอาชีพเก่าแต่นา คนเอานาสู่มาคนเฮ็ดนาบ่ได้เศร้า เฮ็ดนา บ่ได้ เศร้า สวัสดีครับ วันนี้วันสิบ ร้อย ของเรา ผักพริกผักเราผักเรา ผักชี ธรรมชาติแห่งบรรดาคนต้นไม้มีความ หมดแดงแห่งแผ่นดินห้วยบ่อแห่งไปหายมาเลยมามามา มา มา มันจากมาสร้างเปล่าสร้างไว้เขา ลงเสียงสิบสุด มันแค่ เสียงแค่บอกสองคนแล้วพอมันมีแล้ว มาเด็กมาช่วยกันพอ ที่สาดน้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณป้าป่าครับผมไม่แห้งนะหมอเลย สวัสดีครับ
สวัสดีหนึ่งคนดูครับผม
สวัสดีครับ
มาม่วนนำกันครับคุณมันคุณแห่งชาติครับผม
เฮ้ยมาแต่ไก่เตี่ย เฮ้ยบ่ไก่ซ้ำข่อยดอกคุณข่อยโยเฝ้าไล่พุ่นน่ะ เออลอยโกโลพุ่นน่ะ นะครับอ่ะก่อนอื่นก่อนไก่ครับซิวหนึ่งพวกขาครับหมอลำสันติชัยรถด่วนครับขออนุญาตกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์เนาะนะครับต่อรองลงมาครับกราบเรียนไปยังทีมงานท่านผู้นำครับพอบานประธานเมืองนะครับบอบาซีเป็นพอผู้ใหญ่ ท่านผู้ซอยท่านอบตครับท่านนายกนะครับแล้วก็เบิร์ดสุขุสุขันครับผู้นำท้องถิ่นนะครับ บ่มีหยังมาฝากมาตอนพี่น้องครับแต่ว่าขอโทษขอไปเมื่อนี่เสียงแหบเสียงแหงแต่จักหน่อยเออมือขึ้นนี่ไปล่ำทั้งหนองบัวลำพูครับ ขี่มาหอดพี่แกงพอดีว่าสินอนเลยบ่ได้นอนซ้ำนะครับท่านเสียงแหบเสียงแหงขอโทษขอไปออกตนออกตัวจักหน่อยเด้อแม่เด้อนะครับแต่ผิดพลาดประการใดแต่ว่าทีมงานเจ้าภาพพวกเพิ่นอัน มาเนียนอยู่หลังเวทีจะโอละเนาะพะนะ มันแม่นอยู่บ่เออยาวอย่างเดียวตีใหญ่ เออเอาสันเอา รอบนี้ฝากตอนทั้งทีมงานท่านผู้นำครับ ผลงานเพลงเพื่อชีวิต เพื่อชีวิตอาจารย์นักดนตรีด้วย นะครับโดยเฉพาะมือเสียงครับผม ทนรอพี่บ้างจะหาทางแม่ไป ไอ เห็นใจคนมีเมีย ปวดจอบลอยเสือมา ร้องบ่รักบ่ได้มองเมียเพิ่งเจอกันไหมครับเออ ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ เพียงกายแค่น้องเป็นเมีย เป็นดังกันเด้อโอ้ คนงามเออ ช่วงแรกช่วงแรกเสียงเพลงพี่น้องครับช่วงแนะนำตัวแนะนำตัวนะครับคนละสามสี่ก่อนเนาะนะครับกับบอลลำผู้หญิง แต่วันนี้บอลลำผู้ชายสองคนนะครับ เห็นใจคนมีเมีย เมียปัญหาทุกวันถ้าแบ่งปัน เวลาเป็นตั้งไม่เพียงว่ารู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงไหน ก็ห่วงใจพี่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยาไม่ใช่ตัว เรื่องครอบครัวให้แก่เขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนึงพี่จะไปหา ที่รักจ๋าอย่าเพิ่งน้อยใจ รับสมัครแดนเซอร์สาวสวยหน้าเวทีนะครับ เป็นจะไหนพี่กระยังพี่เจ้าเป็นจะไหนพี่กระยังพี่เจ้าบ่เคยพาเคยบ่อยอดใจไว้ขอไม่ลังพี่บังอาราน้องจะเอาคอยได้เจ้าโหกันแค่สองคนทักกันมาละรู้เดี๋ยวก็มีเวลา ยอมเสียสาวให้ไม่แก่ ใครทั้งนี้รู้อยู่แก่ใจว่าพี่มีไปแล้ว ยังอุตส่าห์ให้กูกับแนว ชื่นชมแล้วรถนั้นไม่จาง บางคืนนอนหัวคุยสวมเศร้า เพียงถึงเจ้าตอนว่าเมียกอด ลึกซึ้งด้วยความพันหัวอกรักเมียเราแล้วยังเป็นห่วงเออ มันคือเบื่อมันไปแล้วมาขึ้นมาคือแม่เราถ้าไม่เกิดจะต้องจะไม่อายไม่รักโมอารักมาใจมือสองผิดหัวมามาผิดผิดก็บอกไม่ใจ วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะลอยเสือกันได้ จะไปดูหัวนมไม่ชื่นใจ จะไม่อะไรก็เป็นที่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอยากกลัว ใครมาชั่วก็ฉันก็ชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานอย่าต้องตามตา อย่าน้อยใจ
สวัสดีสิบแปดคนดูครับผม
เป็นจะไหนจะมาเป็นไม่อายเป็นจะไหนจะมาเป็นไม่อายเพราะว่าจะหักมาคนคนก็นั่งผู้ลอยให้ได้ให้แน่นอนพี่ปรอรอปรอพี่ปรออาจารย์ไว้แล้วกัน เย็นเดินตามมา จุดเลี้ยงสองโอ้ โอ้โอ้ อันผู้นั่งเป่ารถซาเล้งยันรถซาเล้งเสียตัวครับผม เป็นบ่ซื้อบ่บาทเดียวไป แต่คือจะคนบ่ได้ซ้ำเศร้านี่ อ่ะ ฝากตอนก่อนลองพลังมาก่อนครับผมพี่ได้แขกที่วันพี่น้องครับ โอเคจ้ะ ครับผม เล่กะเล่เร็วเดียวดอกเย่ หน้าขาวอยู่ สิบสี่กุมภาพันธ์เลยนะ ของขวัญจากแกฉันมองไปผ่านมาพวงงามแดง ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ ไม่มีมันเหลือเองขอบคุณครับ กุหลาบสีแดงที่มอบแก่ คุณ เพื่อเป็นให้อุ่นกว่าจะคุณเรา ฝากไปกระเสียหัวนกเก่ามา เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย ขอเอวหน่อยจ้าขอเอวหน่อย ครับผม ขอบคุณครับโอ้ยทั้งสวยทั้งใจดีด้วย เอาอาจารย์นักดนตรีเอา ใช่ล่ะ โอ้ ใส่มาทีคือมีตัวนักเด็กน้องเยชาจะถึงมาไปละมาให้เจียคิดแบบนั้นเอานั่งคุยกันเพื่อในวันไว้ดักมาบานพิษอีกรานั่งจะได้เดี๋ยวมาเรื่องละมาสาถึงจะบอกเอามานักแต่ใจหัวใจละไปบอกแม่นากุหลาบสีแดงมันระบาดเอมาเราจิตแล้วของพี่สมาเราจิตแล้วของพี่สมาที่เป็นกระต่ายละไม้ใจโกโย ซ้อมเมื่อไรอิสรถเมื่อไรอิสคนจองนำบนฟ้ากระต่ายละยังปรารถนากระต่ายละยังปรารถนาคนให้กระดา หลุดลงเย็น เดี ให้สิทธิ์ชีวิตพอคอยตัวไป แม้มันจะไม่ให้สุขความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงมา วันไหนคนดังเจ้ายกเดินมา ขึ้นมาบ้านเฮือนสั้นมองเก่าก็เป็นแต่เจ้าก็ได้เจ้าแต่เราไปไปมองกับคนส่งเด้อนะให้ขึ้นมาคนส่งเด้อนะพันจะพันก็เชิญไปส่งขึ้นได้นอ ให้ส่งคืน เด้อนอเอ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 อ อันทีมงานพังทักหัวเดี๋ยวเครื่องพระขันมวนโกโมแต่พระขันผิดเอียงมาก อาปากคนจะยึดถึงปากคนจะยึดหอดครับพี่น้อง ฝากตอนนี้จะก่อนลำมันแล้วอย่า ดวงใจเอ้ยทำไมได้เลยคิดถึงน้องจังแม่ละบนความบังเห็นพนักงานคุยชายเอ็ดนัก ว่าติดตาบอกว่าไม่ลืมมันไม่รักก็พันลืมแขนแสนละอาทำที่ดีที่นี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขารำนา สักวันลืมเขา เลือดโหตา มือกายนาคิดไปได้ หน่อยเดียว มีนักเดียวหัวใจของคนทำแล้วสุขุมกลุ่มวิ่งเราวิ่งเราเราวิ่งกันนะปากปากเป็นนักการองคมสัตว์ไว้มาบัดเก๋ไปคนทำพักก็ส่งเมื่อสักจ่อยเก๊กหน่อยถ้ามีคุณนักเรียนความก็เล่นไปพี่บ้านก่อนอย่างก่อน ก่อนได้พักเปลี่ยนมา เทจารักมาที่จริง ตัวเธอทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดียิ้มหน่อยนะเธอจากที่มาแล้ว อย่ารีบตัดสับอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิต ขาดเธอนี้มันก็ ไม่ดีชีวะ เรามาละมาอ่อยมาอ่อนมาอ่อนคนนั้นไปไม่ปักหมดแต่ใจคิดถึงเจ้าไม่มองบางทีมาถูกยังตาบนละมามันแน่ขึ้นนอนแห้งเราบอกพูดเราพี่เสียงตาพี่มาปวดเจ้าได้ เอ็นหัวใจ เฮ็ดให้ได้น้อง เออเออเออตัวผู้สาวเกาหลีมันจะใจผู้สาวเกาหลีเนี่ย สาวแล่บ้านนาสาวแล่บ้านนา ขออยากรับชื่ออาจารย์ครับรับชื่อจักหน่อยจัดให้ กับแดนเซอร์สาวสวยหน้าเวที กำลังเทคเราเทคเกียร์ กำลังจะได้ที่ว่ายังไงครับป้าป๋า ขอบคุณครับอยู่ดีไม่แห้งค่อยแข็ง ก็ก็ก็บอลเด้อ เพลงยังก่อนเพลงยังก็ได้ ขอบคุณครับ ยกย้ายสายสะโพกจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา อามาได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สักมากี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์มันเป็น เพราะเปล่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไม่ตรีตูดสงสารปราณีและเห็นใจ อายนี้จากปัญนา น้อง หวังประคองความอาให้สดใส ยามแต่น้องคนดี พอเห็นใจหรือกี่พังยากจน คนพอ มี อายจากกันทองมาขอแต่ถ้าน้องแพ้อายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดี ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ขอบคุณครับ ไหนสาวๆได้ไม่ดีโชว์เอวหน่อยนะโชว์เอวหน่อย เนี่ยผู้สาวสักหน่อยจุเนี่ย เฮ้ย สมาหาวแต่เศร้าแต่เชี่ยวข้างนอกใหญ่เนาะ โย ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่ผู้สาวแหล่ปันนา อามาได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญโอ้ในงานผ้าป่า สักมาที โอ้สาวแหล่ปันนาเจ้าช่วยเด็ดดังพระจันทร์วันเพ็ญเพราะเป็นสิ อายเขาปากหักน้องตาไม่รีบุญสงสารปานี และเห็นใจ อายนี้จากมันนา มาน้อง หวังประคองความอาให้สดใส ยามแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือที่พังยากจน คนพอมีมาไม่ดีแต่บัด อายจากเงินทองมาขอแต่ ถ้าน้องแพ้อายพร้อม จะไปก็พร้อมให้น้องคนดี น้ำตารอน้องจงรอมันสนุกไม่มาไปง่วงงานกู ขอบคุณครับ สวยขยี้ใจ พากันมาแต่ใส่คือไม่แต่ผู้หน้าตาดีๆแต่ พูดไทยได้ไหมครับเนี่ย พูดไทยได้ไหมเนี่ยหรือหรือให้ผมพูดเกาหลีด้วย สวยขยี้ใจสวยขยี้ใจอีกสักหนึ่งผลงานเพลงครับอาจารย์ครับเออได้จากนั้นส่งมอบให้สาวหมอลำแต่กับช่วงเปิดตนเปิดโตพี่น้องครับช่วงเรียกเสียงคืน พิเศษคนโสดหน้าไม่ดีค่ะ ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว รักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี